สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปชม
ค่ะ วิธีการทำ
วิธีการทำนมผสมกล้วยสำเร็จรูป
กล้วยสำเร็จรูป
โดยวิธีการดำไดนะคะ ไปชมกันเลย
ค่ะนี่คือวัตถุดิบที่เราใช้นะคะก็คือจะเป็นกล้วยน้ำว้าสุกงอมหรือสุกมากๆนะคะก็คือเปลือกเนี่ยจะมีสีน้ำตาลหรือว่าสีดำปนอยู่เพราะว่าในกล้วยสุกงอมเนี่ยก็คือว่ามันจะมีน้ำตาลอะเป็นส่วนประกอบเยอะซึ่งเป็นน้ำตาลที่ร่างกายเราอะสามารถย่อยได้ ปอกกล้วยนะคะ ปอกกล้วยเราก็จะได้กล้วยที่มีลักษณะเป็น แบบนี้นะคะแล้วเราก็เอากล้วยเนี้ยมาหั่นค่ะ หลังจากเอากล้วยมาหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เทนมไปตามปริมาณที่เราต้องการค่ะ ค่ะพอได้นมตามปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็มาใส่เครื่องปั่นค่ะ เราจะปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กล้วยกับนมก็จะรวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกัน เนี่ยค่ะมันจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะรวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันเป็นเนื้อเนียน พอเราได้กล้วยที่มี เป็นเนื้อเนียนเดียวกับนมแล้วอ่ะเราก็จะไปเข้าเครื่องดำน้ำเพื่อเป็นการอบแห้งแบบเป็นแผ่นค่ะ จากเมื่อกี้ที่เราเทลงไปนะคะ มันจะได้มาเป็นแผ่นๆแบบนี้
ก็กำลังจะเอา แผ่นกล้วยออกจากเครื่องดำดายนะคะ โดยการหมุนแผ่นมีด ไปสองข้างอะค่ะ พร้อมๆกันแล้วก็ รอให้มีดขูดกล้วยออกมาเป็นแผ่นๆ
หลังจากที่เราผ่านเครื่องดำดายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีบางจุดที่ว่ายังไม่แห้งเราก็เอามาใส่ถาดนะคะ พอเราใส่ถาดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะอบเข้าเครื่อง แช่ได้ค่ะ ก็คือว่าเราจะอบเข้าไปในนี้นะคะ ประมาณ หกสิบ องศาค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อบแห้งเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาบดนะคะ จะได้เป็นผงละเอียดนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ผงละเอียดแบบนี้แล้ว เราก็จะไปใส่น้ำร้อนชง กินเป็นเครื่องดื่มนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบ การ อธิบายขั้นตอนการทำเครื่องดื่ม กล้วยน้ำว้าผสมนมสำเร็จรูปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ